ไปดูทางสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครั้งที่ 2 ค่ะ ที่หอประชุมอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี นางทรงลักษณ์วรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 เพื่อสนองพระราชดำริ และเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม ให้เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลค่ะ สามารถเข้าถึงการบริการทางการเกษตร และได้รับการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรอย่างครบวงจร บูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม รวมไปถึงศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตสินค้าเกษตรนะคะ ให้บริการแล้วก็แก้ไขปัญหาทางการเกษตรให้ประชาชนค่ะ
ค่ะซึ่งในปีงบประมาณ 2566 ค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดให้จังหวัดอุบลราชธานีค่ะจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ปีละ 4 ครั้ง โดยจัดไตรมาสละ 1 ครั้งค่ะการจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ 2 ค่ะประจำปีงบประมาณ 2566 ภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมเปิดให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจค่ะในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ประกอบไปด้วยคลินิกดินคลินิกพืชคลินิกปศุสัตว์คลินิกประมงค่ะคลินิกชลประทานคลินิกสหกรณ์คลินิกบัญชีคลินิกกฎหมายค่ะคลินิกข้าวคลินิกหม่อนไหมคลินิกส่งเสริมการเกษตรแล้วก็คลินิกอื่นๆนะคะการจัดนิทรรศการจากส่วนราชการและเอกชนรวมไปถึงการจำหน่ายสินค้าของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรค่ะวิสาหกิจชุมชนก็มีเกษตรกรนะคะได้ให้ความสนใจภายในงานนี้จำนวนมากเลยค่ะพี่แนนก็กว่า300คนค่ะ
ค่ะ มีคลินิกหนึ่งที่พี่ไม่กล้าเข้าค่ะ
ค่ะ
คลินิกบัญชี
ค่ะ
คือเข้าไปแล้วเขาจะพาทำบัญชีค่ะ บัญชีครัวเรือน
ใช่
รายรับรายจ่ายแหมเขียนไปเขียนมารายจ่ายมากกว่ารายรับ <laughs> แล้วเอาจากไหนมาจ่ายนะคะ คือเนี่ยแหละเขาเรียกว่าการทำบัญชีครัวเรือนมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้เราลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนได้
ค่ะ
อันไหนที่ไม่จำเป็น เช่นวันที่ 1 กับวันที่ 16 เนี้ยค่ะ
หวยออก
ก็ลดลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ